พวกเรามีความรักของพระเจ้า เรามีพระองค์อยู่ในชีวิตของเรา นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำตัวเป็นคนหัวเก่า นี่ไม่ใช่เวลาที่จะปล่อยให้หัวใจของเรา ถูกโลกใบนี้เกาะกลุ่มเอาไว้ เราจะไม่สามารถก้าวหน้าไปในน้ำพระทัยของพระเจ้า และในชีวิตของพระองค์ได้เลย ถ้าเรามัวแต่ยึดติดอยู่กับอดีต ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม พวกเราต้องยอมปล่อยให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราอย่างเต็มที่ ไม่ต้องไปจำกัดพระองค์ เพราะพระองค์ทรงไร้ขีดจำกัด ในวันนี้ให้พวกเรากลับมาสนใจ ให้พวกเรามาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกาะกลุ่มพระทัยของพระบิดา ไม่ใช่ใจของเรา และให้พวกเราได้ใช้ชีวิตอย่างที่พระองค์ได้ทรงใช้ชีวิตของพระองค์ และให้เรารับรู้เอาไว้ว่าพระเจ้าทรงรู้ดี ว่าสิ่งไหนคุ้มค่าที่จะทำ ดังนั้นในวันนี้ให้พวกเราทุกคนมาเรียนรู้จากพระองค์ และไม่ต้องปล่อยให้ชีวิตของพวกเรานั้นสูญเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อนั้นพวกเราจะไม่มีวันแห้งขอด เราจะมีทรัพยากรของพระองค์เสมอในชีวิตของเรา ในภารกิจของเรา ในพันธกิจที่พระองค์มอบให้กับเรา ในคริสตจักรของเรา เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชน เพื่อให้เรามีชัยชนะ และไม่หยุดที่จะเกิดผลเพื่ออาณาจักรของพระองค์ หมดเวลาทำตัวหัวเก่าได้แล้ว พวกเราต้องเป็นคริสเตียนที่หัวก้าวหน้า แซงหน้าโลกใบนี้ เราจึงจะทำงานให้กับพระองค์ได้อย่างเกิดผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตของเรา